ตอนนี้นะคะ ครูก็กำลังเดินทางไปที่ผาชะนะได อำเภอโขงเจียมนะคะทุกคน ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มา เป็นคนอุบลอยู่ค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยมาผาชะนะไดนะคะ ถนนที่ไปก็ประมาณนี้นะคะ รถคันเล็กก็สามารถมาได้นะคะ อันนี้ครูเอารถกระบะมา โอ้โห อันนี้ค่ะทุกคน บรรยากาศร่มรื่นดีมากๆ เลยนะคะ เมื่อกี้ก็เสียค่าเข้าอุทยานนะคะ 70 บาทนะคะทุกคน แล้วก็เห็นว่าขึ้นไปก็จะมีค่ากางเต็นท์อีกประมาณ 30 บาท ถ้าไม่มีเต็นท์ก็เสียค่าเช่าประมาณ 200-300 นะคะ นำมาเองได้ดีมากๆ เลยนะคะ ถนนก็เป็นแบบนี้ ผาชะนะไดอีก 13 กิโล ไปต่อค่ะ ทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถมาก สวยมากนะคะ ถนน โอ้ my god นี่นะคะ เขาจะปล่อยรถขึ้นเป็นรอบนะคะ สามารถขึ้นผาชะนะไดได้ก็คือสองรอบนะคะ รอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายโมงนะคะ เพื่ออะไรคะ เพราะว่าถนนวิ่งได้เลนเดียวนะคะ เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็เลยให้วิ่งได้เลนเดียว แล้วก็เลยแบ่งการขึ้นผาชะนะไดนะคะ เป็นสองช่วงนะคะ นี่ เดี๋ยวจะอัดคลิปลงเรื่อยๆ นะคะ ก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ถนนก็ค่อนข้างจะ ก็วิ่งได้ประมาณนี้ โอ้ สวยมาก อ่ะ ค่อยๆ ก็แล้วกันนะคะ น่าจะไม่มีรถสวนนะคะ น่าจะไม่มีรถสวน เอา ก็ทำอะไรกันเอ่ย จอดแป๊บนึง เฮ็ดหยังน้อ ผู้บ่าวน้อ จ้ะ <laughs> สุดยอดมากค่ะ ครั้งแรกที่ได้มานะคะทุกคนเนี่ย แล้วก็ขับเองนะคะ Amazing มาก สวยนะคะ ผาชะนะได อำเภอโขงเจียมค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นบรรยากาศเวลาประมาณบ่าย 3 ครึ่งนะคะ บ่าย 3 โมงเย็นนะคะ ถ้า EP นี้ดับไปนะคะ ก็ฝากกดติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ อันนี้เป็น EP แรกของครูนะคะ ทริปผาชะนะได ไปต่อค่ะ